สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ มาตำข้าวโพดนะคะจากช่องปลายฟ้า channel นะคะอันนี้ก็เครื่องผสมนะคะ ก็จะมีกุ้งเนาะหมูยอนะคะแล้วก็ข้าวโพด มะนาว มะเขือเทศนะคะ อันนี้เชอร์รี่ไม่เอานะคะเอามาโชว์เฉยๆ
แล้วจะบอกเขาอีก
ก็จะมี กุ้ง พริกแห้งเนาะ ไปตำกันเลยค่ะ ต้องอย่างนี้
โอเค แสงด้านนี้โอเคอยู่ แต่นะ ด้านไหนมันสว่างกว่ากัน
ด้านนี้แหละ ขั้นแรกก็กระเทียมนะคะ ก็ใส่กระเทียมไหมเนาะ
โอเค มาดูป้าปลายฟ้าทำนะคะ เมนูอะไรคะวันนี้
ตำข้าวโพดค่ะ
ตำข้าวโพดใช่ไหม
ค่ะ
นี่นะคะตำข้าวโพดเริ่มแล้วนะคะ ก็ใส่ พริกไปแล้ว
ใส่พริกแห้งเนาะ จริงมันต้องมีกุ้งแห้ง
กระเทียม
นี่กระเทียมค่ะนิดหน่อยนะคะกระเทียมไม่ต้องเยอะ เผ็ดไหมพริก
ไม่เอาเผ็ดค่ะ
ไม่เอาเผ็ดนะ
3 เม็ดก็พอค่ะ
เอา 3 เม็ด3 เม็ด
ใช่ค่ะ
เพราะว่าข้าวโพดเยอะนะ
เมื่อวานนี้กินเผ็ดมากรู้เรื่องเลยค่ะ
3
อืม <laughs>
<laughs> เดี๋ยววันนี้แมงกะบี้จะสมน้ำหน้า <laughs>
แสบท้องใช่ไหม
ผ้ารอง
ผ้าไหนมีคะ ผ้าไหนมีคะป้าที่บ้าน
มีสิคะ เดี๋ยวมันจะแตก อ่ะ
พริกเผ็ดนะคะพริกแถวกำแพงเพชรเผ็ดนะคะ
อ๋อ จริงเหรอ
<laughs>
อ่ะ ได้หรือยัง
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลนะคะ
โห
จัดไป
ยังไม่พริกยังไม่แหลกดีเลย
เดี๋ยวไปเอาฝาละมือมาไป
รู้สึกว่าลื
เอาช้อนมาด้วยค่ะ
มช้อนนะเนี่ย
ใช่
ลืมอะไรอีกไหมคะ เดี๋ยวเอาให้
ข้าวโพดมันก็หวานอยู่แล้วเนาะ เราไม่ต้องใส่หวานเยอะ น้ำปลาด้วยเอ็มเดอร์ มะนาวก่อน มะนาวปลาร้า เติมบอกเลย
น้ำปลาและปลาร้าช้อน
ปลาร้าปลาร้า
ยาวแล้วก็ช้อนสั้น มาแล้ว นะคะ ช้อนสั้น ช้อนยาว
น้ำปลายังไม่เปิดเลย
อันนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ ใส่ มะนาว
บีบมะนาวแล้วน้ำลายไหล
มะนาว พริก แล้วก็น้ำตาลอันนี้น้ำตาลมันมะพร้าวนะคะ
น้ำตาลมะพร้าว
แล้วก็น้ำปลาที่เราใช้น้ำปลาตารวงทอง น้ำปลาร้านะคะ ปลาแม่บุญล้ำนะคะ
มะนาวหนึ่งลูกเนาะหนึ่งลูกก่อนเนาะ
ปัดปัดปัด มะเฟือง น้ำลายไหลแล้วใช่ไหม
น้ำลายไหลนั่งข้าวค่ะ
<laughs>
<laughs>
น้ำปลา
ใส่น้ำปลา เหยาะไปเต้นไปนะคะ
มันไม่ออก
<laughs>
นี่ก็
แสดงว่ารูมันแบบว่า
เขย่าก่อน
ไม่กว้าง นะ
ช้อนไม่มี
ตวงไหมตวงไหม
ช้อนตวง
นะคะ
ช้อนก่อนหนึ่ง
ใส่ช้อนก่อน
ใส่หนึ่งช้อนก่อน
เน้นกุ้งตัวใหญ่ๆ
กุ้งน่ากินมากเนี่ยลวกเสร็จเรียบร้อย อันนี้สุกหมดแล้วนะคะ
อันนี้ ใส่นิดๆนะคะ
แล้วก็ใช้ผงนะคะ
ผง
ผงนัว
ผงนัวนิดๆนะคะ
นัว
เอาปลาแต่บ้านสด
อ้าว
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องมาคาบี้ฟิล์มนะครับผม เอาแล้ววันนี้นะครับมีการทำ เมนูอะไรใหม่ๆกันอยู่นะครับ
อะไรอีก
เดี๋ยวอีกนิดนึง
อีกนิดนึงใช่ไหม
เขาทำอะไรกัน
เปรี้ยวนิดตำอะไรเนี่ยตำข้าวโพด
ข้าวโพด
ชาวบ้านมาแล้ว
ครับ
ชอบกินไหมตำข้าวโพดเนี่ยเคยกินไหม
ไม่ค่อยได้กินครับ
อ๋อเหรอ
มีแต่จะแซ่บเวอร์
อันนี้ตำข้าวโพดนะครับ
ทำข้าวโพดจ้า
อันนี้ตำเผือกนะตำเผือก
<laughs>
<laughs>
นิ่งกันจะนะ ผักนี้นิ่งกันจัง
นอนค่ะนอน
โอ้ยน้ำลายไหล
ครับมาดูหมาบ้านผมนะฮะ
รู้สึกว่ามัน
นิ่งจริง
ไม่หวานนะ
เนี่ยใส่นี่ไปหน่อยเนี่ย เอารสอย่างเมื่อกี้แหละแต่คือว่าให้มัน
ให้หวานอีกนิด
จ้าให้มันจ้า
นึง
นิ่งกันเลย
จ้าหน่อย
เพราะว่าเวลาผสมแล้วมันจะได้เดี๋ยวเราผสมข้าวโพดผสม นี่นี่โน่นนี่นั่นเดี๋ยวก็
มันก็จะพอดีแล้วชมพู่เอามาทำอะไรคะเนี่ย
ชมพู่ตอนแรกก็ว่าจะเอามาใส่แหละ
เหรอ
FC ครับไม่พ้นชมพู่นะครับนะ คุณมีความคิดเห็นยังไงครับสีสันเป็นยังไงบ้างชมพู่นะ
สวยนะคะชมพู่นี้สวย
สวยใช่ไหม
ร้อนแรง
สวยนะคะ
เอาร้อนแรงนะครับเอาสวยร้อนแรงนะครับ
ค่ะ
สวย
นะครับสุดท้ายเราก็ไม่พ้นชมพู่นะครับ
สีสันสวยนะหวานเจี๊ยบ
เราจะอยู่ชมพู่กันอีก5 ปีนะครับ สวยมากเลยนะครับ มะเฟืองครับ
อยู่ในกล้องสวยเนาะ
อืม
มะเฟือง
จ้า
ชมพู่ชมพู่ชมพู่อะไรพันอะไร
ของจริงก็สวย
อะไร
เอามาจากไหนเนี่ย
แต่จะเป็นอะไรอะชมพู่เล็กๆอะไม่ใช่มะเหมี่ยว
ชมพู่เทียนหรือเปล่า
น่าจะเป็น
ไม่รู้นะ
ใช่ป่ะเขาเรียก
ล้างแล้วนะคะ
อืม
สวบนิ้วชี้เลยฮะเลือดพุ่งนะ
ใส่ลูกเดียวพอมะเขือเทศเนาะ
นะครับปลาไป ประหยัดงบประมาณนะเอาลูกเดียวพอ อันนี้มะเขือส้มหรือมะเขือเทศครับ
มะเขืออะไรเดีย
เดี๋ยวเท่
มะเขือเทศมันจะเนื้อมันจะยังไงอ่ะมันจะต่างจากมะเขือส้มนะ
อันนี้
อืม
หมูยอกับกุ้งนะคะ
เนี่ย
ค่ะ
ซูม
หมูยอกับกุ้ง
เราจะใส่กุ้งหมดเลยเนาะ
เอ๊ะเสร็จแล้วครับยังเนาะ
ยังค่ะยัง
ยังไม่ขลุกขลักขลุกขลัก
ใส่กุ้งหมดเลย
เผือกว่าไงเผือก ทำเป็นนิ่งเลยนะ
รู้สึกว่ามันจะเยอะ
นี่คือเผือกนะฮะ
เยอะเราก็ใส่น้อยๆเนาะ
เผือกจริงๆอ้าว
อันนี้เราไม่ต้องใช้แล้วนะคะ
เราใช้ช้อนใช่ไหม
ใช่
คน
คนคนคน
จริงๆก็เหมือนยำดีๆนี่เอง
มันก็เหมือนยำนี่แหละค่ะ อันนี้เราก็ใส่ข้าวโพดไป
ดูสิสีสัน
โหล้นซะมั้ง
น่าจะล้นค่ะ
ล้น
ครึ่งเดียว
ล้นไหม
เยอะนะเนี่ย
ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียวพอครับครึ่งเดียวพอ
เอาครึ่งเดียว
ครับยาวเยอะ
โอ้เมื่อกี้ใส่กุ้งหมดเลยเสียดายตามอีกครกหนึ่งเนาะ เราจะคนได้ยังไงเนี่ยในครกเนี่ย
ใส่ได้อีกนะ
โคเละโคเละโคเละ
ใส่ได้อีกเนาะ
ใช่
น้ำยำยังเยอะอยู่เลย
ยังไม่เต็ม ยังไม่เต็มค่ะได้อีก เอาแบบไม่ล้นก็พอ
ครกรู้สึกว่ามันจะเล็กไปเนาะครกเนี่ย
ก็ครกตำพริกธรรมดานะ
เดี๋ยว เราไปซื้อครกใหญ่
ครกไม้
อืม
ครกไม้
ครก ครกใหญ่ๆใช่ไหม อืม
มาอาจารย์มา
มาเอาอันไหนเอาจานหรือถาด
เอาละครับ
จานแล้วกัน
อันนี้
เดี๋ยวต้องชิมก่อนป่ะ เดี๋ยวให้น้องเอ็มเดอร์ชิมเนาะ
ครับต้องให้เลิกยามนะครับสายกินนะครับ
อืม
มาแล้วเรือสายกินนะครับ วับ ไม่พอครับ
อร่อย
ขาดอะไรมั่ง
ไม่ขาด
ไม่ขาด
<chuckles> พอดีค่ะ <chuckles>
พอดีใช่ไหม
นะครับเดี๋ยวจะตกอยู่ในท้องเอ็มเดอร์ทั้งหมดนะครับ
อื้อหือ
ใส่กระโพดอีกป่ะ
คนแซวก็แซวดีๆนะคะ
เอาแล้ว
อ้าว
เร็วนี้นะครับเอ็มเดอร์จะเปิด
คือ อ้าวมา
YouTube สายกินอย่างเต็มตัวนะครับ
อื้อหือ
เราไม่มีคอนเทนต์นั้นเราก็มาทำ
นี
สายกิน่นี่
โอ้โห
โอ้โห
อย่าให้มันกระเด็น
ก็ทำสลับกันไป
ใช่ FC จะได้ไม่เบื่อเนาะ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนแบบอย่างอื่นมั่ง
เริ่มอือหือ อือหือ
ชี ส
น่ากินมาก
อุ้ยกุ้งอ่ะ สุดยอดอ่ะ
ใช่
นะครับ FC
นี่นะคะ
อือหือ
ไม่ห่วงกุ้งนะคะไม่แคงกุ้ง จัดเต็มแต่ไปซื้อที่ร้านเนี่ยไม่ได้นะ แบบนี้เนี่ยเขาไม่ให้เยอะขนาดนี้
ไม่ได้นะไม่ได้นะ ไม่
ต้องตำกินเอง
อ่า
อะไรเสียงโคขากโคขากท้องร้องใช่ไหม
อื ม ไม่ใช่เขาเรียกว่าเสียงแบบว่าครกกับ
อืม อืม
อะไรนะทัพพีใช่ไหม
ทัพพีค่ะ
ใช่มันจะใครมานอน
ถ่ายภาพนิ่งก่อน
ห่างรถแจ็คผมก็ได้นะฮะสบายนะฮะ
นี่ค่ะเพื่อนๆน่ากินไหมคะ
อ่ะเจ้าของช่องเขาถ่ายบ้างนะ
ของไทยมั่ง
เดี๋ยวเราตั้งกล้องเอาไว้
ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
เอาลุย
มาลุยมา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 
ลุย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  ลุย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 
ช้อนนะช้อนนะ
ฮะ
ไปเอายายเปลืองไปเอาช้อนมาช้อนใครช้อนมันนะ เดี๋ยวจะติดไข้ติดหวัดกัน
อืม เอายังครับเอ็มเดอร์ทำอะไรครับนั่น
อือ
โอ้โห
ต่อเลยเหรอน่ะโหลดเลยเหรอน่ะ
เหมือนเลยค่ะ
ไม่ค่อยเลยอ่ะ
อร่อย
ไวค่ะ
มา แย่งกันกิน
หนังครับหนังหนัง
แย่งกันกิน
มาลุยครับ
นั่งประจำที่แล้วค่ะ
พร้อม
จวด มา
อืม
เอาลุยครับ
แซ่บเวอร์
เราอย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะคะเราต้องลอง
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
ต่อไปห้ามไปสะกิดต่อมเผือกฮะ ไม่งั้นจะวุ่นวายครับ
เนาะ
อย่าไปสะกิด
เขานอนอยู่
มา
เขานอนอยู่นะ
ไหน
ดูเลย
เนาะ
ได้ มา ไปสะกิดเขาเดี๋ยวเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยคือจบ เอาครับ
อาหารว่าง เขียวๆก็เขียวไม่มีเลยเนาะ
ซ่อน
นี่เราถึงจะยุติธรรมอยู่กลาง
ตอนแรกว่าจะเอาชมพู่มาผสมหน่อยนึง
ซ่อนคนละคัน
อ๋อ
ซ่อนคนละคัน
หันไป นี่ช้อนป้า
ปลาเปลือกเนี่ยใช่ไหม
นี่ของป้านี่ของใคร
โอเคนี่ยังไม่ใช่
เอาชมพู่ออกเถอะ
เขาจับมันไม่ไหว
เอาเมื่อกี้นะ
กินได้ ลอง
FC ครับผม โซยกุ้งก่อนนะครับ
อร่อยไหม ต้องยกนิ้วให้ด้วยนะ
อืมอร่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง ประมวลผล
มีประมวลผล
อะไรนะมาจากชมพู่
ข้าวสวยไหม
ไม่ต้องครับ
นี่มันเป็นอาหารกินเล่น
อันนี้มันเป็นอาหารทานเล่นครับโอ้จัดกัดทานหนักเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
อืม อืม ครับ
แบบ
มีปูไหมเอ็มเลยอยากกินปู
นะ
อยากกินปู
ปูอะไร
ไม่มี
ปูดอง โอ้
ไม่เอาพอละ
ฮะ เมื่อวานดูดเอาดูดเอาเลยนะครับปูดอง
เห็นคลิปแล้ว
กินทุกวันก็ไม่ดีไง
อ๋อว่าไม่ดี
ใช่ท้องจะเสีย
ใช่ไหมเปลือง นะครับเปลืองใช่เหรอ
ไปเลย
แต่มึงสายกินสงสัยไว้เป็นหมูใช่ไหม
แต่มันจะเปรี้ยวมากแต่มันก็ไม่ค่อยเปรี้ยว
ไหน
น้ำปู
สำลัก
เดินมาครับ
เราไปกินไป
หากินยากนะแพงนะเนี่ย
อ๋อ
จานหนึ่ง50 บาทนิดเดียว ว่า50หรือ60ไม่ไปกินที่ร้าน
ภัตตาคารน่าจะเป็นหลักพัน
กุ้งแพง
อ่ะ อร่อย
มาเพื่อนๆลืมเรียกมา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 
อืม อือหือ
อย่าลืม
อืม
ห้ามลืมบ่อย
ลืม
มาเพื่อนๆ
เลยนะ
กุ้ง
ไปขับแมงกะเบี้ยคุณเอเหรอ
ครับ
นะเขาบอกจะตามป้าแถวบ้านไปบ้านแมงกะเบี้ยมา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 
ไลฟ์สดเหรอ
ฮะเออ
ไลฟ์สดหรือทำคลิป
จำ
ไอเนี้ย
อ๋อทำคลิปเนาะ
ทำคลิป
ลืมไป
ทำคลิปก็พูดถึงได้
เดี๋ยวเขาเข้าไปดู
Yes ดีนะนี่ ป้าเขาเอาหางมันออกแล้ว
ยังขึ้นเหนือใช่ไหม
งั้นกินอย่างเนาะ
อืม มันก็ต้องมาคีบหางออก
อืม
จริงๆอ่ะอันนี้มาคลุกทีหลังก็ได้นะข้าวโพดถ้ามันเหลือน้ำ
นะ
มันก็ว่าเนี่ยพอดีนะเพราะว่าถ้าใส่เยอะมากมันจะไม่กลมกล่อม
จืดใช่ไหม
อืม
อืม
ก็เพิ่มอีกเนาะ
ใช่ สัดส่วนให้ได้เท่ากัน
ตำข้าวโพด
อร่อยค่ะเพื่อนๆมาทำกินกันดูนะคะลองทำกินกันดู
อืม รสชาติมันก็
อร่อย
อร่อยแซ่บนะ
เป็นอีกแบบนึง
อร่อย
มันไม่จัดมาก
กึ่งกึ่งยำเนาะ
เออ
อืม ดีนะครับ เด็กก็กินได้เนี่ย
ผู้ใหญ่ก็กินดี
ไม่เผ็ดแต่พริกแค่3
ใช่แล้ว
เม็ดเอง
แล้ว เอาเผือก
ทำแบบนี้ไปใส่บาตรมั่งเนี่ยพระกินพระเขาไม่ค่อยได้กิน
ตื่นแล้ว
กินให้หมดเจ๊อย่าค้างไว้มันเต็งไม่อร่อย
โอ้ยผมกินไม่หมดแล้วครับมันเยอะนะเนี่ย
แย่งกันเจริญเติบโต
โอ้มันเยอะนะจริงๆแล้วไม่ใช่น้อยนะเนี่ย
มันเต็งมันจะไม่อร่อยเหลือน่ะ กินให้หมด
แต่อันนี้ไม่เป็นไรครับมันไม่เหมือนแบบส้มตำแบบ เส้นเนาะ
อืม
ทิ้งไว้นานนั้นรสชาติเสียหมดเลยแต่อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้เหมือนยำ
เสีย
ใช่
เหมือนยำ
นี่มันยำอะ
เป็นชมพู่อร่อย
พริกแห้งอ่ะแท้
อืม
บอกซิเราจะอยู่ชมพู่อีกนาน
ถ้าเกิดเราตำเอาพริกเนี่ยตำ
นะ
นะ
มันก็จะเหม็นฉิวนะ
อืม
อ้าว
เอาพริกเขียวตำนะเนี่ยมันจะเหม็นฉิวนะอันเดอร์ตำนะ
อ่ะ
ถ้าเอาพริกเขียวตำ
พริกสดอะเหม็น
เหม็นเขียว
ใช้พริกแห้ง
ต้มตำอะไรก็แล้วแต่
ที่จริงมันมีกุ้งแห้งอีกเนาะตำให้ละเอียด
อืม
น้ำ
ถ้าเอานี้ใส่ปนด้วยมันจะเป็นยังไงมั้ง
ไม่เราก็กินไปเลยอย่างผมกินน่ะมันก็ตัดรสชาติกัน
อืม อร่อยน้ำลายอืม
จะฝาดหน่อยนะ
เหมือนตำผลไม้อ่ะ
อืม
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 เหมือนตำแอปเปิ้ลอ่ะ
อืม
มา
อืม
ข้าวโพดอร่อยข้าวโพด
สามกล้องเลยอะ อืม
สามช่อง
เขา
สาม
เอาพอ
บอกว่า
กล้องเลย
ป้าเปลืองจบแล้วเหรอ
อะไร
ของป้าเปลืองอ่ะ
ยัง
นะ
ยังไม่ลุกไปไหนเลย
ก็ถ่ายกันหมดอ่ะ
อ้าวไหนบอกว่าพอแล้ว
หืม
แล้วเปลืองกินพอแล้ว
ป้าเปลืองป้าเปลืองพอแล้ว
อ๋อเหรออื
อ๋อคลิปมาเหรอ
ม
กินอ่ะพอแล้ว
อืม
แล้วก็ กินมะเขือเทศผิวจะได้สวย
อ๋อโหครับอร่อยนะครับ
มีกุ้งนะคะแล้วก็หมูยอ
แซ่บ
อืม
ข้าวโพดมันก็หวานอยู่แล้วเนาะ
จ้าข้าวโพดหวานอยู่แล้ว กำลังพอดีเอ็มว่านะ
พอดีไหม
ไม่เปรี้ยว ไม่เผ็ด
ข้าวโพดนุ่มครับ
ใช่
แม่นมอบให้เอ็มไป
อ๋อพอแล้วอิ่มแล้วเหมือนกัน เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปกิน
เอาละครับ FC ครับ
เพราะว่าเพิ่งกินข้าวมา
สุดยอดครับกระอิ่มกันแล้วนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ